สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้เกจะพาทุกคนมาทำขนมหวานกินแบบ ง่ายๆ รวดเร็วทันใจค่ะทุกคน แต่จะช้าหน่อยก็คือการปอกมะพร้าวนี่แหละค่ะ <laughs> เราได้มะพร้าวมานะคะ มีคนเอามาให้น่ารักมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ได้มะพร้าวมา มะพร้าวอ่อนนะคะทุกคน แล้วก็เทกินน้ำแล้วก็นี่แหละค่ะ ก็จะปอก มะพร้าว เขาไม่ได้ปอกมาให้เนาะ เขามาให้เป็น แบบเยอะเลยค่ะ เราก็เอามาปอก เดี๋ยววันนี้กิจจะพาทุกคนมาทำขนมหวาน แบบง่ายๆ มีอะไรก็เอามาทำกินนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนู สาคูเปียก ข้าวโพดมะพร้าวอ่อนนะคะ มาค่ะ มาช่วยกีผ่ามะพร้าวเลย ระวังมือนะเกเด้อ ไปค่ะ มันก็จะปอกยากนิดนึง เพราะว่ามีดเราไม่ค่อยคมนะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วคือมีดตั้งแต่ คือหลายอายุคนแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่มันก็เหล็กก็ยังใช้ดีอยู่แล้วก็เอามาใช้ค่ะ การปอกมะพร้าวนี่ก็ต้องระวังนะคะทุกคน ถ้าไม่ชำนาญจริงๆก็ ไม่ควรทำเองนะคะ อันนี้คือเก็บปอกบ่อยแล้วก็เลยชินแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปเฉาะน้ำออก ให้เด็กๆดื่มนะคะ แล้วก็เรามาขูดเอาเนื้อค่ะ แล้วก็จะได้เนื้อมะพร้าวอ่อนอย่างนี้นะคะ เราก็จะขูดขูดเอา อันนี้เก๋ก็จะใช้มะพร้าวประมาณสองลูกนะคะ แล้วก็มาขูดเอาเนื้อมะพร้าว เตรียมไว้เพื่อจะเอาไปใส่กับ สาคู เปียก ข้าวโพด มะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมมะพร้าวให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจจะพาทุกคนไปดูอุปกรณ์ในการทำนะคะ ทำเองกินเองก็อร่อยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะได้มะพร้าว แล้วก็ ข้าวโพด กะทิน้ำตาล แล้วก็ เม็ดสาคู เก๋ใช้เม็ดสาคูสีเขียวนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เทลงไปค่ะ อันนี้เราซื้อเรามีอยู่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แต่เก๋จะใช้ประมาณแค่ครึ่งหนึ่งของถุงนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวทำเยอะมันจะกินกันไม่หมด ต้มให้เดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสาคูมันจะติดก้นหม้อ เดี๋ยวมันจะทำให้หม้อไหม้เนาะทุกคน แล้วมันจะมีกลิ่นไม่น่ากิน แล้วก็คอยดู เม็ดสาคูก็จะแตกฟูขึ้นค่ะ ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ ทำไม่ยากค่ะทุกคน ทำง่ายๆในขั้นตอนเดียว สะดวกสบายด้วย อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาทำกินเลยค่ะทุกคนค่ะ พอเม็ดสาคูได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่น แล้วเราก็มาหั่นข้าวโพด เหลืองลงไปค่ะ ใครจะใช้เผือกใช้มันใช้ อย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีข้าวโพดอ่อนเนาะ ข้าวโพดเหลือง แล้วก็ที่ยังไม่ต้มนะคะ เก๋ก็เอามาหั่น เพราะว่าช่วงกักตัวเราก็ต้อง กินแบบนี้ละค่ะทุกคน มีอะไรเราก็มาดัดแปลงเป็นเมนูอาหาร ทำกินกัน พอหั่นเสร็จแล้วเราก็ติดไฟแล้วก็ต้มต่อเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องต้มให้มันแบบเม็ดแบบแตกตัวเต็มที่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทิ้งไว้มันก็จะ แตกเม็ดเอง เม็ดก็จะฟูเองอะค่ะ เม็ดแป้ง ต่อไปเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยพร้อมกันเลย มันจะได้หอมๆ มันๆนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็คอยคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อ ไฟไม่ต้องแรงนะคะทุกคน เราก็ใช้ไฟกลางๆ ก็พอค่ะ แล้วก็คอยคนนะคะ ต่อไปเราก็เติมด้วยน้ำตาลนะคะ ใครมีน้ำตาลแบบไหนก็ใช้ไปเลยค่ะ ทรายขาว ทรายแดง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนด อะไรใช้ได้หมดค่ะทุกคน แล้วแต่ความหวานของแต่ละคนนะคะ อยากชอบแบบหวานน้อยหวานมากก็เติมลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้ละลาย นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ขนมหวานแสนอร่อยไว้ทานในบ้านแล้วค่ะทุกคน ทำครั้งเดียวก็ทานได้ทั้งวันแล้วค่ะ ถ้าความหวานพอดีแล้วเราก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ หวานน้อยหวานมากก็จะกลมกล่อมไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ ใครจะใส่กะทิทีหลังหรือว่าใส่พร้อมไปเลยครั้งเดียวแล้วก็ตักกิน เพราะเราทำไม่เยอะเราก็ อันนี้เก๋ก็จะใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราทานก็ ก็ทานหลายคนนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบทยอยใส่เนาะ กะทิก็จะได้สุกไปพร้อมๆกัน อันนี้เก๋ก็ใช้กะทิชาวเกาะนะคะ ลงไปเลยค่ะ ไม่อยากจะได้ อยากใส่กะทิเยอะก็เยอะ อยากใส่กะทิน้อยก็น้อยแล้วแต่สะดวกเรานะคะทุกคน อันนี้เราใช้หม้อเล็กเนาะ หม้อไม่ค่อยใหญ่มาก เราก็ต้มพอกินมื้อสองมื้อแล้วค่ะทุกคน บางคนก็กินบางคนก็ไม่กินนะคะที่บ้าน ก็เอาแบบนี้ละค่ะ อยากกินขนมหวานง่ายๆ สบายสไตล์เก๋ เห็นไหมคะ เม็ดสาคูก็แตกฟูขึ้นแล้วสวยงามกับมะพร้าวอ่อนแล้วก็ข้าวโพดที่สุกไปพร้อมๆกันนะคะ ง่ายไหมคะทุกคน สะดวกสบาย อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาขึ้นมาทำกินเองเลยค่ะ มีวัตถุอะไรวัตถุดิบอะไรเราก็เอามาทำได้นะคะ แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนในการจัดการทำแต่ผลออกมาก็อร่อยและน่าทานเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ kaykai Spicy ด้วยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เอาเมนูหวานๆมาฝากทุกคน หอมอร่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ